อ่ะมีข่าวดีมาแจ้งสำหรับคนที่อยากจะได้เงินหมื่นดิจิตอล Wallet นะครับ เพราะอะไร เพราะวันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีคลัง คุณพิชัยชุนหวชิระ ท่านบอกแล้วนะครับว่า เงินหมื่นดิจิตอล Wallet ที่จะได้เป็นเงินสดและจะมีการโอนกลุ่มแรก บัตรคนจน และบัตรผู้พิการ โอนให้ ยี่สิบ กันยายนนี้เป็นต้นไป ทีนี้ลักษณะการโอนของบัตรคนจนเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไปคุยกันอีกทีนึงนะครับ ว่าจะโอนผ่านทางไหน เพราะว่าโดยปกติแล้วมันมีสองช่องทางถูกไหม ในบัตรคนจนเนี่ยมันจะมีอันนึงที่มันเป็น e-money หรือว่าจะโอนผ่านการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วก็รอความชัดเจนก่อน แต่แน่ๆคือ ยี่สิบ ได้แน่นอน จะโอนทีเดียวหรือค่อยๆทยอยโอน จะมีความชัดเจนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เริ่มต้นเนี่ย ยี่สิบ กันยายน ส่วนบัตรผู้พิการก็จะเริ่มทยอยโอนในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้เป็นต้นไปเหมือนกัน แต่ทีนี้คนที่ได้บัตรผู้พิการ กรุณาไปตรวจสอบว่าบัตรผู้พิการของคุณ หมดอายุหรือยังนะครับ เพราะโดยปกติแล้วบัตรผู้พิการ จะมีอายุประมาณ แปด ปี มิฉะนั้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีพัฒนาสังคม คุณวราวุฒิเนี่ยบอกแล้วนะครับว่า ต้องไปต่ออายุบัตรผู้พิการก่อนนะอ่ะไปตรวจเช็คบัตรผู้พิการ ส่วนกลุ่มอื่นๆนะครับ ที่เป็นนโยบายดิจิทัล Wallet ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ใครที่มีโทรศัพท์มือถือลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ จนถึง สิบห้า กันยายนนี้นะ ลงหรือยังนะครับ ซึ่งคนที่ได้ไปแล้ว เช่นบัตรคนจนกับบัตรผู้พิการเนี่ยก็ไม่ต้องลงทะเบียน จากนั้น สิบหก กันยายน คนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ก็ต้องลงทะเบียนตามหน่วยลงทะเบียน เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงนะว่าหน่วยลงทะเบียนที่ไหนอะไรยังไง